สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูกันข้อ 7 กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็ยังเป็น 3 แรงอยู่ แต่ว่าก็ให้หา resultant force นี่ direct along the line of measure 75 องศา clockwise from the positive นะครับ positive x and the magnitude F2 นะครับ minimum ที่สุดเลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ F2 minimum ที่สุดเลยมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เริ่มและเริ่มและเริ่มพิจารณากันแล้วว่า จะมีลักษณะเป็นแบบไหนทันไหมฮะ โอเคละกัน โอเคละโอเคละผมขออนุญาตรวมแรง 2 แรงก่อนเลยละกันนะ ก็คือรวมแรง F3 กับแรง F4 เหมือนเดิมครับ F3 F4 ดูแล้วกันนะที่เป็นแรงกด compression ลงมานะครับทุกท่าน โอเค เป็นแรงกด compression ลงมานี่คือ F3 ครับ และนี่คือ F4 หา F prime เหมือนเดิมแล้วครับ เพื่อจะให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมพอดี ถ้าเราเอา F prime รวมแรง 2 แรงนี้แรงเป็น F prime ค่าหนึ่งและไปรวมกับแรง F2 จะได้พิจารณาเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เราคุ้นเคยกัน โอเคละ ยังไงเสียนะครับ ก่อนทำก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ กด Subscribe ให้กันด้วย ถ้ามีโจทย์มีปัญหาอะไรเหมือนลักษณะอย่างนี้ครับ มีเขาส่งมาเกี่ยวกับการรวมแรงรูปสามเหลี่ยมก็ส่งมาทางเพจ พอเราตอบได้หาโจทย์ได้ เราก็จะอัดคลิปอย่างนี้ให้กับทุกๆท่านนะครับ ในการตะลุยโจทย์ไหนก็เสียเวลากันมาดูแล้วนะครับ ก็เสียเวลาสักนิดกด Subscribe และก็ดูตามกดเครื่องคิดเลขดู แล้วก็ถ้าอยากทำโจทย์ข้อไหนก็หยุด stop ได้ครับ และก็ลองทำกันดู โอเคนะครับ โอเค เอาละเริ่มเลยดีกว่า ไอ้ตัวนี้เป็นเรื่องง่ายครับ ไม่มีอะไรเลย นี่คือ 4 กิโลนิวตันนะครับ 4 กิโลนิวตัน 4 กิโลนิวตัน ไอ้คุณหนูคนนี้ 3 ก็คือ 5 กิโลนิวตัน ปั๊บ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 นะครับ แรงของเขาจะออกมาในลักษณะที่เป็น FR นะครับ ในลักษณะที่เป็น F ลับนะครับ ขออนุญาตเขียนเป็น F prime และก็มุมอัลฟาที่จริงเข้ากับค่าจากข้อเมื่อกี้เลยนะ F prime มีค่าเท่ากับ root 4ยกกำลัง2บวก5ยกกำลัง2คำตอบคือ 6 จุดนะครับ 6.403 กิโลนิวตัน เหมือนกันกับข้อเมื่อกี้เลยอัลฟามีค่าเท่ากับ tan ครับ arc tan ของ5ส่วน4ได้ออกมามีค่าเท่ากับ 51 ครับ 51.34 ทำไมคิดเร็วจังนะครับ เพิ่งคิดจากข้อเมื่อกี้นะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวเดียวกันเลย แต่ข้อนี้เราจะโชว์อะไรฮะ สิ่งที่เราจะโชว์ครับ คือเราจะโชว์ว่าแล้วไอ้แรงที่มันจะมีค่าน้อยสุดนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ FR นั้นครับ FR นั้นอยู่ตรงไหน เอาละนะครับ FR นั้นทำมุมนะครับ 75 องศาครับ ไอ้นายนะครับ 75 องศา FR นะครับ 75 องศากับแกนบวก x และนี่ก็คือ อยู่ในลักษณะแกนนี้แหละครับเอาละเรายังไม่รู้ FR มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่ผมบอกว่าเอาละเหมือนเดิมครับที่เราทำเขาให้หาตัวน้อยสุดและก็มุมไม่รู้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เขาอยู่ในแกนนี้แหละฮะอยู่ในแกนที่ทำมุมกัน 75 องศา F prime ล่ะครับ F prime นี่เพิ่งหามาได้คือ 6.403 กิโลนิวตันและก็ทำมุม 51.34 องศา นะครับได้มาเป็น นะครับนี่ก็เป็น F prime คำถามคือ F2 จะต้องมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่และมีค่าน้อยสุดนะครับน้อยสุด F2 จะต้องมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เราก็บอกว่าเฮ้ยเราจำได้เขาโจทย์ให้ออกมาเป็นคือ 6 F prime หามาได้คือ 6.403 กิโลนิวตัน FR มีค่าเท่ากับเท่านี้ FR มีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ F prime มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ครับมันอยู่ประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณนี้แหละฮะ นี่ประมาณนี้แหละฮะ ไม่ใช่ F prime นะครับขออภัย F2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ F prime รู้แล้วคือ 6.403 กิโลนิวตัน คำถามคือถ้าผมทำเป็นแกนขนานครับทำเป็นแกนขนาน ไอตัว F นะครับไอตัว F ตัวนี้จะมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เราก็จำได้ว่าถ้าเกิดผมอยากให้ F2 มีค่าน้อยสุดนั้น ผมอยากให้ F2 มีค่าน้อยสุดไอตัว F2 ตัวนี้จะต้องตั้งฉากกันกับ FR จะต้องตั้งฉากกันกับ FR จำได้ไหมฮะที่เราใช้วิธีกราฟิกในการดูแล้วก็ลากเส้นหลายๆเส้นลากเส้นหลายๆเส้น ก็จะมีความรู้ว่าไอตัว F2 นั้นมีค่าน้อยสุดนั้นก็คือมีค่า ตั้งฉากกันกับ FR เมื่อตั้งฉากกันกับ FR อันนี้คือเอามาให้ดูนะครับว่าเราสามารถทำงี้ได้เหมือนกัน ผมก็เลยได้ออกมาว่า ผมก็เลยเริ่มหาได้แล้วล่ะครับว่าเมื่อไอ้ตัวนี้มันตั้งฉากกันอีหนูนี่นะครับกลาง 90 องศาไอ้นี่ไปแล้ว 75 แสดงว่ามุมนี้ก็มีค่าเท่ากับ 15 องศา มุมนี้ก็จะมีค่าเท่ากันกับ 15 องศา ถ้ามุมนี้มีค่าเท่ากับ 15 องศานะครับมุมนี้มีค่าเท่ากับ 15 องศามุมนี้มีค่าเท่ากับ 75 จากไอ้ตัวที่เราใช้ในการพิจารณาก่อนหน้านี้ นะครับใช้พิจารณาก่อนนี้ ไอ้ตัวสามเหลี่ยมที่เราจะพิจารณาเราจะอาศัยพิจารณาโดยการใช้สามเหลี่ยมรูปที่ผมไฮไลท์สีแดงนี่แหละครับ สามเหลี่ยมที่ผมไฮไลท์เป็นสีแดง เราก็จะรู้ว่ามุมก่อนหน้านี้นะฮะที่เราคุยกันก็คือว่ามุมนี้นั้นกลางเท่ากับครับกลางเท่ากับไอ้ตัวแอลฟาบวกตัว 15 องศาหรือมีค่าเท่ากับแอลฟาคือ 51.34 บวกกับ 15 องศามีค่าเท่ากันกับครับมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ไม่รู้ติดไว้นี่แหละนะครับ R เขียนก็ได้นะครับ15บวก51เป็น 66.34 66.34 องศานะครับได้มุมเรียบร้อยแล้วนะครับรู้มุมทั้ง3มุมรู้มุมทั้ง3มุมนะครับก็สามารถหาไอ้ตัวแรงทั้งหมดได้แล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับก็รู้อย่างนี้แล้วนะครับเป็นเทคนิคเดิมๆนะครับผมไม่แตะนานเท่าไหร่นะว่าทำไมถึงมุมฉากเราอธิบายก่อนนี้ยาวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยไปปั๊มวิวให้กับข้อหน้านี้เผื่อคนไหนเพิ่งมาครั้งแรกนะครับผมส่วนคนไหนมาแล้วก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วเนาะ โอเคครับผมเลยไปกันต่อว่า ดังนั้นผมอยากได้ F ครับอยากได้ F นะครับอยากได้แรงนะครับอยากได้แรง F2 กับ FR ไม่อยากได้เกรด F นะครับอยากได้ F2 FR ผมควรทำยังไง ผมเลยบอกว่าไอ้ตัว F2 นั้นเกิดจากนะครับตัว F2 นั้นเกิดจาก เราก็สามารถแตกแรงได้นะครับแตกแรงได้ F2 เกิดจากอะไรครับดูนะเรารู้จาก F prime มีค่าเท่ากับ 6.403 นะครับแตกแรงเข้าแกนนะครับ กลายเป็น F cos ก็ได้ F2 แตกแรงไปกอกมากลายเป็น sin นะครับก็ได้ FR ทันไหมฮะดูนะครับดูนะไอ้นี่คือ F prime นะครับนี่คือ F prime แต่ cos นะครับผมก็ได้ออกมานะครับแต่ cos ก็ได้มาเป็น F2 แตกแรงออกมานะครับแตก sin นะครับ sin ของมุมอัลฟาบวก15เนี่ยทุกท่านก็จะได้ออกมาเป็นแรง FR หรือคนไหนจะใช้นะครับใช้รูปแบบการคิดแบบกฎของไซน์ก็ได้แต่เนื่องจากเรามาข้อนี้แล้วถ้ากฎของไซน์เราต้องไปขี้เกียจลบเลขตัวนี้อีกครั้งนะครับผมเลยใช้วิธีการแตกแรงเลยจะได้สบายสบายโอเคไหมครับ แตกแรงเลยก็ได้นะแล้วก็เลยบอกมาว่าครับ F prime เลยมีค่าเท่ากันกับ F prime มีค่าเท่ากันกับ 6.403 กิโลนิวตันนะครับ 6.403 กิโลนิวตัน F2 มีค่าเท่ากันกับนะครับ 6.403 เนาะใกล้มุมใช้ cos แตกลงไปเป็น cos เลยกลายเป็น 6.403 cos ครับ cos 66.34 องศา หรือมีค่าเท่ากันกับ 2.57 กิโลนิวตัน FR มีค่าเท่ากันกับครับ 6.403 6.403 และไปคูณอยู่กับไซน์ครับ 66.34 องศานะครับไซน์มุมนี้นะครับไกลมุมใช้ไซน์ทุกท่านมันจะแตกออกมาเป็น 2 ตัวนะครับ ตัวที่ อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับไอตัว FR เลยกลายเป็นครับกลายเป็น FR มีค่าเท่ากับ 5.86 กิโลนิวตันหรือคนไหนจะใช้รูปแบบเดิมคือใช้กฎของไซน์ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันสบายๆเอาแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนนะครับถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ โอเคครับทุกท่านก็จะได้ประมาณนี้อันนี้ผมเสนอวิธีคิดให้ดูอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อคนไหนอยากใช้การแตกแรงบ้างไม่อยากใช้กฎของไซน์ลืมกฎของไซน์ก็ใช้วิธีนี้ได้อย่าลืมนะครับจะใช้วิธีนี้ได้มันต้องมีมุมหนึ่งตั้งฉากกันนะครับมีตัวหนึ่งตั้งฉากกันถึงจะแตกแรงอย่างนี้ได้เนาะเน้นย้ำสักทีหนึ่งนะครับ โอเคละโอเคละเน้นย้ำตัวนี้นะเดี๋ยวนี้นะจะใช้ตัวนี้ได้ต้องมีตัวหนึ่งตั้งฉากกันเนาะผมก็จะเสริมเทคนิคไปเรื่อยเทคนิคไปเรื่อยนะครับให้กับพวกเราจะได้มองภาพได้กว้างขึ้น โอเคข้อ7ขอจบลงไปเท่านี้ครับเดี๋ยวไปดูข้อ8กันบ้างข้อ8ก็เป็นข้อสั้นๆง่ายๆเนาะเดี๋ยวก็ไปเจอกันครับ ก็เจอกันข้อ8ครับสวัสดีครับ